แต่ว่าคนที่3ตอนนี้ทางสาธารณสุขบอกว่ามีระบาด
ดี ทำ เอาหน้าใช่เฉพาะกิจ
ทำให้เราลด ค่าใช้จ่ายนะลดค่าใช้จ่ายลดภาระ มันไม่ได้มากมายแต่น้ำใจยิ่งใหญ่เนาะ
ให้กำลังใจผู้ป่วย
ไปเลยค่ะ
มีกำลังใจที่จะสู้ รู้อะไรดีไหม ไม่รู้เลยเหรอ ส่งกำลังใจให้
ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะ
ไหนนี่คือจะไปจุดสองเหรอ
จุดสองเดี๋ยวต้องขึ้นรถค่ะ รถอีกรอบหนึ่ง
รักษาสุขภาพนะแม่นะ คนรู้จักกัน
เอาขึ้นนะต้องเอาไป
ขอบคุณครับ ใจดีมาให้กำลังใจนะพี่นะ
ผมให้
นะ สู้สู้สู้
ครับ
นะ
ก็มีวีลแชร์มานั่งใช้วีลแชร์เขียนออกไปข้างนอกไปรับอากาศนะ
มีแพมเพิร์สด้วยใช่ไหม
มีครับมีข้างบนครับ
ด้วย ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะมันไม่ได้มากมายแต่ว่ามาลดภาระลดรายจ่ายในช่วงนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับ
ครับผม
ครับครับ
ก็ญาติ
แล้วอย่างนี้เนี่ยการฉีดวัคซีนของผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย
ต้องดูร่างกายต้องดูสภาพร่างกายก่อนค่ะว่าไหวไหมเพราะว่ามันมีการข้างเคียง
โอ้
สิบป้ายมาดิ
เบี้ย พิการกับชรายัง อายุเท่าไหร่แล้ว
ก็ตอนนี้66แล้ว
อ๋อ
66ได้ไหม
ได้
ได้แล้วมีได้หรือยัง
ก็มีทำอะไรฮะ
เข้าบัญชี
อ๋อเข้าบัญชีเดี๋ยวต้องถามญาติ
ต้องถามแฟนผม
เออ
เราเป็นคนจัดการให้
อ้าวสู้
สู้นะครับกำลังใจนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่อันนี้เบี้ย
ครับ
เบี้ย